ไม่มีเก้าอี้ให้ ชาวเน็ตพูดแรง ป๋าเสรี อุตส่าห์ออกตัวดันก้าวไกลออกทะเล สุดท้ายก็แห้ว เรียกได้ว่าหนึ่งในผู้เคียงข้างพรรคเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาล ถึงขั้นชาวเน็ตพูดแรง อุตส่าห์ออกตัวดันก้าวไกลออกทะเล ไม่ให้อยู่ร่วมวงจัดตั้งรัฐบาล ถ้าไม่เอ่ยถึงก็คงไม่ได้ คนคนนั้นก็คือผู้มีฉายาวีรบุรุษนาแกพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวสหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ที่บอกว่าตอนนี้พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลกำลังลอยเรือกลางทะเล และเรือกำลังจะจม จึงอยากให้พรรคก้าวไกลในฐานะคนหนุ่มสาวเสียสละ ให้แก่ผู้หญิงได้อยู่บนเรืออย่างปลอดภัยคำพูดของป๋าในวันนั้นก็ทำเอาชาวด้อมส้มไม่พอใจเล็กน้อย และอาจทำให้ก้าวไกลผิดหวังในคำพูดของผู้ใหญ่ที่ก้าวไกลให้ความเคารพ แต่นั่นก็คือเกมทางการเมือง ในที่สุดพรรคเพื่อไทยก็จัดตั้งรัฐบาลสำเร็จ เมื่อพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ออกตัวแรง พรรคเพื่อไทยก็น่าจะตอบแทน มอบตำแหน่งรัฐมนตรีสักกระทรวง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ แต่กลับมีกระแสข่าวว่าไม่มีเก้าอี้ว่างสำหรับป๋าแล้ว ไม่รู้เพื่อไทยมองเห็นความจริงใจของป๋าที่ร่วมเคียงข้างมานานหรือเปล่า ขนาดวันโหวตนายก 22 สิงหาที่มีกำหนดการรับพระบรมราชโองการพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ยังแต่งตัวมารอก่อนใครเพื่อน สุดท้ายพิธีได้ถูกเลื่อนออกไปก่อน จนในวันที่ 23 สิงหาคม ก็มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งนายก แต่สีหน้าของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ดูเหมือนจะไม่สดใสสักนิดเดียว และเมื่อหลังเสร็จสิ้นพิธี ท่านก็เดินทางกลับไปโดยที่ไม่ให้สัมภาษณ์ใดๆ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ไม่มีความเคลื่อนไหวของท่านอีกเลย แม้แต่ทางเพจ Facebook เคลื่อนไหววันสุดท้ายเมื่อ 3 วันที่แล้ว หลังวันโหวตเลือกนายกที่โพสต์ข้อความยืนยันภาพ ลงมติเห็นชอบให้เศรษฐาทวีสินเป็นนายกคนที่ 30 ของประเทศไทย การหายเงียบไปของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ก็ทำเอาชาวเน็ตประกาศตามหาว่าตอนนี้ท่านไปพักใจอยู่ที่ไหน ทำไมไร้ความเคลื่อนไหว